วันนี้เรามาดูกันนะคะ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรนะคะ ที่คุ้มครองดูแลตัวคุณอยู่ หรือคุณอาจจะนับถืออยู่ก็ได้นะบบูชาอยู่ก็เป็นไปได้นะคะ จากไพ่ห้าใบนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าให้คุณนะคะเลือกมาหนึ่งใบ หรือจะกดหยุดไว้ก่อนก็ได้ หรือบางคนอาจจะเลือกมากกว่าหนึ่งใบก็ได้นะคะ ลองดูค่ะ นะคะในเวลานะใบที่หนึ่งค่ะ คุณมีพ่อแก่พ่อแก่ก็คือเป็นปู่ฤาษีค่ะ คุณหรือว่าตัวคุณเองอาจจะเคยมีการครอบครูบูชาค่ะเป็นปู่ฤาษีดูแลคุณค่ะใบที่สององค์พระพิฆเนศค่ะ แสดงว่าคุณอาจจะนับถือหรือว่าบูชาท่านอยู่ค่ะ ท่านคุ้มครองคุณอยู่ค่ะ ใบที่สามค่ะอาจจะเป็นเทพผู้หญิงนะคะ หรือเป็นแม่ยานางค่ะเอ่อเป็นเทพผู้หญิงทั้งหลายค่ะ ใบที่สี่ค่ะ เทวดาประจำตัวคุณนะคะมันนะคะทำบุญแล้วอุทิศให้กับเทวดาประจำตัวของคุณ ท่านคุ้มครองดูแลคุณอยู่นะคะ ใบที่ห้า ค่ะ คุณเคยอาจจะเคยมีสัญญาสาบานอะไรนะคะ ไว้กับ องค์ปู่นาคราชมาในอดีตชาติค่ะ มีนาคราชคุ้มครองดูแลตัวคุณอยู่นะคะ